สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ B BAEK PE Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้บีก็มาคนเดียวอีกแล้วค่ะ เพราะว่าโควิดอีกแล้วอะคือเบื่อมากจริงๆ เอาดีๆ คือแบบเมื่อไหร่มันจะหายอะเนาะ เราจะได้ไปทำอย่างอื่นกันบ้างนะคะ <laughs> ก็คือทำได้แค่ถ่ายคลิปอยู่บ้านอะตอนนี้ โอเค ก็เป็นว่าวันนี้เราจะมาปลอบใจตัวเองโดยการหากิจกรรมทำ ก็คือย้อมผมอีกแล้วค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราย้อม Hello Bubble สี Twinkle Blue นั้น ได้ จากเราไปหมดแล้วค่ะ ก็คือน้องเฟดออกไปหมดแล้ว เป็นสีผมเดิมๆตั้งแต่แรกเริ่มเลย ก็คือน้องได้จากเราไปหมดแล้ว เราก็เลยจะมาทำการย้อมใหม่นะคะ แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ได้ใช้ Hello Bubble ในการย้อมแล้ว เราจะเปลี่ยนยี่ห้อกัน ยี่ห้อที่เลือกมาในวันนี้ก็คือนี่ค่ะ เช่น อุ๊ย กล่องเปิด ยี่ห้อ Etude นะคะ รุ่นเป็นแบบโฟมเหมือนกัน ก็คือ Bubble เหมือนกัน อันนี้เป็นสี Cherry Red นะคะ จะออกแบบ โทนแดงๆ เดี๋ยวจะให้ดูหลังกล่อง ก็คือจะเป็นโทนแดงของ Etude เขานั่นเองนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อ Hello Bubble เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไปอ่านเจอรีวิวของยี่ห้อ Etude ว่ามันมีความติดทนมากกว่า เราก็เลยคิดว่า เออลองดีกว่า เพราะราคาก็คือไม่ต่างกันเลย สั่งใน Shopee มาประมาณ 280 กว่าบาทเนี่ย คือราคาใกล้เคียงกันมาก เราก็เลยเปิดใจ ลองน้องใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง
เรามาดูกันนะคะว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง ก็จะมีเป็นน้ำยาส่วนต่างๆ อันนี้อันแรกก็คือส่วนที่1เป็นน้ำยาเป็นแบบซองใหญ่หน่อย แล้วก็เป็นหัวจุก แล้วก็อันส่วนที่2เนี่ยจะเป็นขวดปั๊มนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีตัวล็อกหัวปั๊มมาให้เรียบร้อยเลยดีมาก แล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นซองน้อย <laughs> แบบซองเล็กมาให้อีกซองหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ให้มาอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัว Hair Treatment นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกก็จะต้องเป็นถุงมือนะคะ ที่เขาให้มาในกล่องด้วย
ค่ะ เราก็ได้ไปผสมส่วนผสมทั้ง3อย่างเข้าด้วยกันแล้วนะคะ อยู่ในนี้แล้ว แล้วเราก็เขย่า แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมทาวัสลีนรอบๆนะนี้ทาเรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปก็คือ ใส่ผ้าคลุม ชอบยี่ห้อเกาหลีทุกยี่ห้อมากๆ เพราะว่าเขาให้ผ้าคลุม คือแบบ เลิศ ก็ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วนะคะ ทั้งผ้าคลุมถุงมือต่างๆ แล้วเราก็เขย่าเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นก็จะเหมือนเดิมเลย คือเราอยากจะแบ่งผมก่อน เพราะผมข้างล่างมันอ่อนมาก เราก็เลยจะไว้ทีหลัง ก็แบ่งไป เริ่มกันเลยค่ะ กลิ่นก็ ไม่ค่อยหอมเท่า Hello Bubble ไหม เดี๋ยวขอลองดมอีกที มีที่ล็อกขวดมาให้เรียบร้อย ปั๊ม อุ้ยโฟมเป็นสีชมพูเลย เฮ้ยหอม หอมได้อยู่ ไปจ้ะ ลงโคนก่อนเหมือนเดิม ขออนุญาตดูกระจก เฮ้ยสีมาไวมากเพื่อนๆ มันเริ่มจะเป็นสีแล้วอะดูดิ ลงไปแป๊บเดียวเองอะ สุดปัง เดี๋ยวลงครบแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเราลงครบทั้งหัวแบบชุ่มฉ่ำมากๆแล้วนะคะ เหลือมากเพื่อนๆสำหรับผมปะบ่าก็คือเหลือเฟือยังเหลือต่ออีก แต่ก็คือแบบว่าไม่มีผมจะใส่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ทันจะลงแบบลงไปแป๊บเดียวอะยังไม่ทันจะลงเสร็จอะก็คือผมตรงที่ฟอกอะ ก็คือแดงมากอะเราจะแอบแหวกๆหาให้เจอ นี่ ก็คือแดงมากแล้วอะเพื่อนๆ นี่ขนาดแบบลงไปแป๊บเดียวอะคือแบบถ้า Hello Bubble อะก็คือแบบว่า รอสักพักหนึ่งอะกว่ามันจะทำสีใช่ปะแต่เนี่ยคือแป๊บเดียวคือมันมาแล้วอะแล้วก็แสบหัวไหม ก็ไม่แสบนะคะเพื่อนๆ ก็โอเคเหมือนยาย้อมผมปกติเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่ามันจะออกมาแดงยังไงนะคะ ก็รอประมาณ 20-30 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ และนี่นะคะก็คือสีผมที่ได้จากการย้อม แดงมาก คือแบบว่า ดีเลยอะผมดำก็คือติดเลย แต่ว่ามันก็จะเป็นความไล่กันนิดหน่อย แต่ก็คือดูแดงสม่ำเสมอกันทั้งหัว ยกเว้นส่วนที่ฟอกด้านในที่จะออกชมพูกว่าข้างนอกนะคะ ซึ่ง นี่คือสีกล่อง ก็คือตรงกับข้างนอกนะว่าไปก็ส่วนด้านในก็ที่เขาบอกว่ามันจะเป็นสีชมพูชมพูก็คือ ใช่ปะ เฮ้ยตรงปกดีมากๆนะคะ ก็คือชอบมาก แล้วก็ผมนิ่มเหมือนเดิม เพราะว่าเขาให้ทรีทเมนต์มานั่นเองในการหมักผมหลังจากย้อม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสระไปกี่รอบมันถึงจะเฟดนะคะ
นี่คือสีผมที่ได้จากการสระผมไปแล้ว1ครั้งนะคะ เพื่อนๆก็คือยังแดงดีมากๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูต่อไปว่าสระไปอีก 2-3 ครั้งเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้นะคะก็คือสีผมหลังจากที่สระผมไปแล้ว 2-3 ครั้งค่ะ จะให้ดูเลยว่าข้างในก็คือยังแดงดีอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นน้ำตาลแดงเหมือนเดิม ซึ่งก็คือไม่ต่างจากวันแรกๆเลย และนี่นะคะเพื่อนๆก็คือสีผมที่เราผ่านการสระผมไปประมาณแบบ 5-6-7 รอบแล้วนะคะ ซึ่งดูดิ ให้ดูเลยว่าสีแดงข้างในอ่ะมันออกชมพูแหละ แต่ก็คือแบบ ยังอยู่ดี ในเมื่อตัดภาพไปที่ Hello Bubble ที่ไปตั้งแต่3รอบ4รอบแรก ก็คืออันเนี้ยอยู่ดีมากๆ แต่คือตอนสระมันก็ยังมีสีแดงหลุดออกมาตามปกติเหมือนเวลาเราย้อมสีแดงปกติทั่วไปนะคะ เราก็ต้องระวังนิดนึงเวลาเราใส่เสื้อสีขาวอะไรเงี้ยอย่าให้น้ำมันหยดใส่เสื้องั้นเสื้อเราจะเป็นสีแดงชมพูแต่จริงๆมันก็ซักออกนะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ไม่ควรจะ ตกใส่เสื้อเรานะคะ แต่ว่า สียังอยู่มาก ข้างบนก็คือเป็นน้ำตาลแดงแบบโอเคเลยล่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แนะนำมากๆสำหรับโฟมของ Etude นะคะ มีหลากหลายสีมากๆเนี่ยเราจะแปะลิงก์ซื้อไว้ให้ใน ข้างล่างนี้นะคะ ก็คือซื้อใน Shopee 289 บาทเท่านั้น คือดีมากชอบมาก แล้วคิดว่าต่อไปอ่ะก็คงต้องย้ายมาทาง Etude แล้วนะคะในการย้อมโฟม เพราะว่าง่ายเหมือนกันและสีติดดีมาก ตามคำรีวิวที่เราดูในตอนก่อนซื้อ แนะนำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่อง B แบบเป้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกัน ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย